เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ เวลาที่เราตั้งใจจะรดน้ำในสวน แต่ลมดันมาพัดเอาน้ำที่เราอุตส่าห์สูบขึ้นมาเนี่ย ปลิวหายไปไหนก็ไม่รู้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมการจัดการกับลมถึงได้สำคัญกว่าการอัดแรงดันน้ำเข้าสู่ ลองดูสถานการณ์นี้นะครับ เรามองไปที่เกจวัดแรงดัน โอ้โห เข็มชี้ว่าทุกอย่างปกติดี แรงดันสมบูรณ์แบบ แต่พอหันไปมองต้นไม้ที่อยู่ฝั่งตะวันตกเท่านั้นแหละ แห้งสนิทเลย เนี่ยแหละครับ คือปัญหาคาใจที่เกษตรกรหลายคนเจอ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ครับ อาการเหล่านี้คุ้นๆกันไหมครับ ฝั่งหนึ่งของต้นไม้แห้งเป็นผงเลย แต่อีกฝั่งกลับเปียกโชกไปถึงลำต้น หรือบางทีน้ำที่เราปล่อยออกไป กลายเป็นแค่หมอกจางๆ ลอยข้ามสวนไปเลย นี่คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนมากเลยนะครับว่า ผู้ร้ายตัวจริงในระบบให้น้ำของเราน่ะ ก็คือลมนี่เอง สัญชาตญาณแรกของคนส่วนใหญ่เลย เวลาเจอลมแรงๆ คืออะไรครับ ก็ต้องอัดแรงดันเพิ่มเข้าไปสิ สู้กับลมไปเลย ถูกไหมครับ แต่เชื่อไหมคะว่า ความคิดนี้แหละคือกับดักชั้นดีเลย เพราะในความเป็นจริง การทำแบบนั้นน่ะ มันยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก แล้วนี่คือตัวเลขที่อาจจะทำให้หลายคนต้องอึ้งไปเลยนะครับ เมื่อเราเพิ่มแรงดันน้ำขึ้นเป็น สอง เท่า ปริมาณละอองน้ำเล็ก ๆ ที่พร้อมจะปลิวไปกับลม มันไม่ได้เพิ่มขึ้นแค่ สอง เท่านะครับ แต่มันพุ่งขึ้นไปถึง สี่ เท่า ฟังไม่ผิดครับ สี่ เท่าเลย นี่แหละครับ คือจุดที่เกมมันเปลี่ยนไปเลย ปรากฏการณ์แบบนี้นะครับ เขามีชื่อเรียกทางเทคนิคว่า atomization แต่ถ้าพูดภาษาบ้านๆเลยก็คือกระบวนการที่แรงดันสูงๆเนี่ย มันไปฉีกหยดน้ำให้แตกละเอียดจนกลายเป็นละอองฝอยเล็กจิ๋วเหมือนหมอกเลยครับ แล้วไอ้เจ้าหมอกนี่แหละ คือของโปรดของลมเลย มันพัดพาไปได้ง่ายมากๆ หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หยดน้ำที่มีน้ำหนัก มันก็จะตกลงสู่พื้นใช่ไหมครับ แต่พอแรงดันของเราเปลี่ยนมันให้กลายเป็นละอองฝอยเบาๆปุ๊บ มันไม่ทำตัวเหมือนของเหลวอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลับลอยฟุ้งไปในอากาศได้ง่าย ๆ เหมือนควันหรือก๊าซเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ระบบของเรากำลังสร้างหมอกหรือฝนอยู่ มีวิธีเช็คง่าย ๆ ในสวนเลยครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย แค่ยื่นมือออกไปรับน้ำจากสปริงเกลอร์ ถ้ามือรู้สึกเหมือนโดนหมอกชื้นๆเบาๆ นั่นแหละครับ ลมชนะแน่นอน แต่ถ้ามือของเรารู้สึกเหมือนโดนเม็ดฝนหนักๆกระแทก นั่นแหละครับคือน้ำที่จะไปถึงต้นไม้จริง ๆ เอาละพอเรารู้แล้วว่าศัตรูตัวจริงของเราไม่ใช่ลม แต่เป็นละอองน้ำที่เราสร้างขึ้นมาเองคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงดีล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะวิธีแก้ปัญหามันมีอยู่จริง แถมยังทำตามได้ง่าย ๆ ด้วย นี่คือ สาม กลยุทธ์หลักๆ ที่จะเปลี่ยนหมอกให้กลับมาเป็นฝนที่มีประโยชน์ครับ หนึ่ง เลย ลดแรงดันลงซะ ใช้ตัวควบคุมแรงดันช่วย เพื่อสร้างเม็ดน้ำที่ใหญ่ขึ้น หนักขึ้น มันจะได้พุ่งไปตรงๆ สอง. ลดมุมของหัวจ่ายน้ำลงมา ให้น้ำมันเดินทางใกล้ๆพื้นเข้าไว้ อย่าสูงขึ้นไปสู้กับลมสูงๆ และ สาม. ถ้าย้ายเวลาได้ ลองให้น้ำตอนกลางคืนดูครับ เพราะเป็นช่วงที่ลมมักจะสงบที่สุด ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือหยุดสร้างละอองน้ำที่ไม่จำเป็นนั่นเอง อ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่คนมักจะพลาดกันบ่อยๆ เลย ก็คือเรื่องระยะห่างของสปริงเกอร์ครับ คือถ้าเราวางสปริงเกอร์ห่างกันเกินไปเนี่ย ปกติมันก็อาจจะฉีดน้ำคาบเกี่ยวกันแบบปริ่มๆ พอดีพอดีใช่ไหมครับ แต่พอมีลมมาปุ๊บ เรียบร้อยเลยครับ เกิดเป็นช่องว่างแห้งๆ ตรงกลางขึ้นมาทันทีทำให้รดน้ำได้ไม่ทั่วถึง ทีนี้สำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่ที่แบบ โอ้โห ลมแรงเป็นเรื่องปกติเลย การปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย ๆ อาจจะไม่พอครับ อาจจะถึงเวลาที่ต้องพิจารณาอัปเกรดไปใช้สปริงเกอร์แบบ rotator ดู ซึ่งพวกนี้มันไม่ได้พ่นน้ำเป็นฝอยๆ นะครับ แต่มันจะเหวี่ยงน้ำออกไปเป็นลำน้ำหนาๆ ที่มีน้ำหนัก ซึ่งลมเนี่ยทำอะไรมันแทบไม่ได้เลย และนี่ก็คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยครับจำประโยคนี้ไว้ให้ดีๆ นะครับ เราสั่งให้ลมหยุดพัดไม่ได้ แต่เราหยุดสร้างละอองน้ำได้ เราต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ครับ จากที่เคยคิดว่าจะออกไปสู้กับลม มาเป็นการหันกลับมาควบคุมน้ำของเราเองแทน ถ้าจะให้สรุปทุกอย่างเหลือแค่ประโยคเดียวสั้นๆ ให้จำไปใช้ได้เลยนะ ก็คือคาถานี้ครับ น้ำเม็ดหนักถึงเป้าหมาย ท่องไว้เลยครับ เป้าหมายของเราคือทำยังไงก็ได้ ให้น้ำที่ออกจากหัวสปริงเกอร์เป็นเม็ดใหญ่และหนักเข้าไว้ รับรองว่ามันจะไปถึงเป้าหมายได้แน่นอน สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า ครั้งหน้าที่ลมเริ่มพัดแรงขึ้นมา เราจะเลือกทำแบบเดิม คือปล่อยให้น้ำมันปลิวหายไปอย่างไร้ประโยชน์ หรือจะลองหยุดและปรับกลยุทธ์ใหม่ เพื่อให้น้ำทุกหยดของเราไปถึงรากของต้นไม้จริง ๆ ลองนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ